สวัสดีค่ะ พบกับอีหมอที่ช่องเสรีกางไพ่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาดูดวง สิบสอง ราศีกันเริ่มต้นที่ชาวราศีเมษกันก่อนเลย ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อาจจะล่าช้าไปบ้างนิดนึง พอดีว่าตัวแสบตื่นเช้าและอีหมอปรับตัวไม่ทันในเรื่องของการตื่นส่งลูกไปโรงเรียนต้องขออภัยด้วยนะคะ <coughs> สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและคลิปต่อๆไปให้อีหมอด้วยนะ ส่วนใครรู้สึกว่าคลิปนี้ ถูกใจหรือว่ารู้สึกว่ามันตรงหรือมันใกล้เคียงกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวก็สามารถแชร์ไปให้คนรู้จักคุณดูได้เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มในเรื่องของการงานกันก่อนเลยเนาะชาวราศีเมษนะคะ เผื่อบางทีอ่ะอีหมอแปะเอ่อ เวลาวันวันวันอีหมอแปะวันไว้ให้แล้วเผื่อบางทีเวลาอีหมออัพคลิปลงอย่างเงี้ยแล้วบางครั้งทำนู่นทำนี่เราลืมอะค่ะก็เผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน โอเคในเรื่องของการงาน อือหือ ช่วงนี้ดูมี passion มีแรง active เยอะมากโอ้แต่ปัญหาให้ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะคะอาจจะใช้อารมณ์หรือว่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ อ่าบางครั้งเนี่ยต้องมีเหตุมีผลเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งส่วนเรื่องสภาพแวดล้อมอะไรพวกเนี้ยมองว่ายังไม่ได้มีใครสร้างปัญหาหรือทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหานะ อ่าในเรื่องของ ความรู้สึกเกี่ยวกับงานเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มี passion สูงมากกอบโกยได้กอบโกยค่ะเพราะมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าได้สูงด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความคิดที่อยากจะลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมต้องบอกว่าอยากให้เว้นๆไปสักนิดนึงก่อนดูก่อนศึกษาก่อนเรียนรู้ก่อนอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจลงทุนนะเพราะว่ามันมีแนวโน้มที่เราอาจจะตัดสินใจอะไรปุบปับเกินไปอะค่ะแล้วมันทำให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาได้ง่ายอยากให้ลองศึกษาสิ่งที่จะทำให้เต็มที่ก่อนไม่ใช่ว่าทำแล้วไม่ดีนะคะ มันมีโอกาสที่สิ่งที่เราจะทำเนี่ยเติบโตก้าวหน้าได้ดีแต่เราต้องศึกษาให้ดีก่อนอย่าตัดสินแบบเฮ้ยคนอื่นทำแล้วดีปุ๊บเราทำตามดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันดวงบางคนเนี่ยเขาถูกจริตเขาถูกชะตากับสิ่งนั้นๆที่เราไปดูมามันก็เลยทำให้เขาเติบโตและก้าวหน้ากับเรื่องที่เราเอ่อกับธุรกิจนั้นๆเนี่ยได้เร็วแต่เราอาจจะไม่ได้ถูกจริตกับเขามันก็เลยอาจจะเติบโตได้เหมือนกันค่ะแต่ช้าถ้าเรารับไม่ได้ถ้าเราต้องการความรวดเร็วยังไม่แนะนำนะคะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าโอเคงั้นฉันทำไปเรื่อยๆฉันชิวๆฉันไม่ได้รีบร้อนไม่ได้ต้องเอ่อไม่ได้ด่วนว่าจะต้องแบบเฮ้ยทำปุ๊บสามเดือนต้องดีอะไรเงี้ยก็โอเคอันนี้ลงทุนได้แต่ลงทุนเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยก่อนอย่าบุมบามนะอย่าบุมบามนะ อ่า ส่วนเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ ตัดสินใจอะไรปุบปับพูดอะไรไปไม่คิดไม่กรอง ไม่ตรองก่อน ทำให้เกิดปัญหาบานปลายทั้งกับลูกน้องบริวาร เพื่อนฝูงในที่ทำงาน รวมถึงลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจส่วนตัวหรืองานประจำก็ตาม ต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าปล่อยอะไรไปตามความรู้สึกปล่อยไปตามใจตัวเองเนี่ย มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตขึ้นมาได้ และทีเนี้ยกว่าเราจะไปแก้ไขอะไร กลับมาเป็นปกติใช้เวลานานทำให้เราเกิดความท้อทั้งที่ช่วงนี้จริงๆโอกาสดีๆมีเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ มีแนวโน้มสูงว่าเราจะได้รับการผลักดันหรือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เอ่อ ค่อนข้างจะเป็นคนที่ดูอาวุโสกว่าเราแบบ อาจจะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ หรือห่างกับเราประมาณสักหกปีขึ้นไปนะคะ คนเนี้ยจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ แต่เขาจะต้องเป็นผู้ใหญ่ หรือตำแหน่งสูงกว่า และก็เป็นผู้ชายด้วยนะ ส่วนสภาพแวดล้อมอย่างที่บอกนะคะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย อาจจะมีบ้างที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจรู้สึกกวนใจ หรือบางทีมาเจาะแจ๊ะมาถามมาอะไรเงี้ย ให้เรารู้สึกว่าเรารำคาญใจได้แค่นั้นค่ะ เขาทำอะไรมากไปกว่านั้นไม่ได้นะ อ่า งานจะดีขึ้นไหมคะของชาวราศีเมษในเรื่องของงาน โอ้ในเรื่องของงานนี่มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในทางที่ดีได้เลยนะคะ เอาเล่ห์เอาเหลี่ยมเหลี่ยม <laughs> เอาเล่ห์เอาเหลี่ยมของเราไปใช้ในทางที่เกิดประโยชน์ มีโอกาสก้าวหน้าได้สูงมาก ได้รับการผลักดันและสนับสนุนอย่างที่บอกไปเลย คนรักคนเมตตาคนเอ็นดูเยอะมากช่วงนี้ จะทำอะไรรีบกอบโกยนะ มีโอกาสก้าวหน้าได้สูงมากเลยค่ะ ต่อมา ในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ชาวราศีเมษโอ้โห ช่วงนี้มีเรื่องต้องจ่ายหลายอย่างเลยแฮะ มีเรื่องมีรายรับเข้ามาทางเดียว มีเรื่องต้องจ่ายหลายเรื่องเลย โอเค ในเรื่องของรายรับรายจ่ายในช่วงเดือนนี้จะปีนี้ซะละ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือรายรับเนี่ยมันก็คงเส้นคงวา ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวามากไปกว่าเดิม อาจจะมีแผนมีแพลนที่อยากจะลงทุนอยากจะทำธุรกิจหรือว่าอยากจะแบบ เออ หาอะไรที่ทำแล้วให้เงินมันงอกเงยขึ้นมามากกว่าเดิมอะไรประมาณนั้น แต่ยังไม่ได้มีการลงทุนนะ มีเหมือนเป็นการวางแผนที่จะต้องใช้เงินแต่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ส่วนราย เอ่อ รายรับในช่วงนี้เข้ามาคงเส้นคงวาค่ะ ยังไม่ได้มีเพิ่มเติมอะไร คนที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็เหมือนเดิม อาจจะมีความคิดเพิ่มเติมอย่างที่บอกไปก็เริ่มมีการวางแผนอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวบ้าง ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็อยากจะต่อยอดบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะ เรื่องของการ อ่าใช้จ่ายเนี่ยโดยส่วนมากช่วงนี้จะหมดไปกับเรื่องของความคิดวางแผนลงทุน การเรียนรู้ ถ้าสมมุติว่าเราไปเรียนหรือศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดเล่นหุ้นอะไรพวกนี้ก็จะเสียเงินไปกับเรื่องพวกนี้หน่อยนึงนะคะ เสียเงินทดลองเล่นหุ้น หรือเสียเงินที่จะไปเรียนคอร์สสอนเล่นหุ้นอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะ ทีนี้ เรื่องของรายจ่ายเนี่ยงบประมาณของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ บางคนอาจจะเป็นงบประมาณบานปลายได้ ถ้าเราไม่รู้จัก เอ่อวางแผนและจัดการ เพราะเนี่ยจากหน้าไพ่บอกว่าบางครั้งการที่เรา จ่ายเรื่องของตัวเองเนี่ยเราพอจะ control ได้ แต่เราชอบสงสารเห็นใจ รู้สึกแบบเฮ้ยคนนั้นมีปัญหาอย่างนี้คนนี้มีปัญหาอย่างนั้นแล้วจะหยิบยื่นความช่วยเหลือไปให้ มันก็เลยทำให้การเงินของเรามีโอกาสสะดุดติดขัดหรือมีอุบัติเหตุได้ เป็นบางครั้งบางคราวในช่วงเดือนมิถุนายนนะ อาจจะเป็นช่วงประมาณปลายปลายเดือนเลยค่ะ แต่ในถ้ามองตามภาพรวมจริงๆเนี่ยไม่ได้มีจุดไหนที่มันเสีย เพราะฉะนั้นแนวโน้มที่มันจะมีปัญหาเรื่องการเงินถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ โอกาสจะเกิดขึ้นน้อย ส่วนปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็อย่างที่บอกไปเลยว่า อาจจะมาจากความขี้สงสาร ความอยากช่วยเหลือ ความเห็นใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แต่เราเห็นใจเขา มันก็เหมือนคำนี้ว่าเอ็นดูเรา เออเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ บางทีเนี่ยเราเห็นใจคนที่เขาไม่เห็นใจเรา แรกๆตอนรู้จักกันตอนพูดกับเราในเรื่องต่างๆดีมาก แต่พอหยิบยืมเงินปุ๊บโอกาสคืนยากเลยนะ ก็พิจารณาดีๆค่ะ ไม่ใช่ช่วยไม่ได้นะคะ ช่วยได้แต่ว่าไม่ควรช่วยแบบเยอะเกินไป ไม่ควรช่วยแบบเต็มร้อย ไม่ควรช่วยแบบเต็มที่จนเกินไป เอาให้มันพอเหมาะพอควร อย่างเช่น เขายืม ห้าพัน แล้วเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกเราเนี่ย อืม มันไม่จำเป็นต้อง มันไม่ได้สำคัญหรือมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น จะให้ยืมสัก สองพัน สามพัน อะไรเงี้ย ก็ ก็ได้ แต่ก็อยู่ที่ว่า เรามองว่าสิ่งสิ่งนั้นมันมีความจำเป็นมากแค่ไหน ควรจะถามก่อนนะคะ เพราะบางทีบางคนเนี่ย บอกว่าเรา บอกเราว่าจำเป็น แต่จริงๆอาจจะเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายก็มีเช่นเดียวกัน คนเห็นแก่ตัวก็เยอะ อันนี้ต้องเตือนนิดนึง เพราะว่ามันจะมีปัญหาจากการไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อ่ะ ถ้าเราเดือดร้อนหรือมีปัญหาขึ้นมาจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ไหม อืม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความมีปัญหานะคะ หรือเดือดร้อนเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ย เราสามารถพูดสามารถบอกหรือสามารถคุยกับคนที่เคยช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมาเนี่ยได้ เขาจะให้เราแต่ว่าก็คล้ายๆกันค่ะ คือให้ตามความจำเป็นให้ตามความเหมาะสม ถ้าเขามีเยอะเขา เอ่อ เขาสามารถให้เราได้เต็มจำนวนที่เราขอเขาก็จะให้ แต่ถ้าไม่พอจริงๆเขาก็จะดูตามความเหมาะสมนะคะ แต่ได้รับการช่วยเหลือจากคนที่เคยช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมาเนี่ยแน่นอนนะ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ มาดูซิว่าคนโสดในเรื่องของความรักจะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ย มีใครบางคนน่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงมีเสน่ห์แหละ มีใครบางคนพยายามที่จะเข้าหา มา เขาเรียกว่าอะไรนะ มาขายขนมจีบเนาะ พยายามที่จะเข้าถึงตัวเรา พยายามที่จะแบบ อามาจีบแหละ มาโปรยเสน่ห์บ้างแหละ มาทำให้เรารู้สึกดี มาทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยบ้างแหละ แต่เรานี่แหละที่ปิดกั้นตัวเองนะคะ โอกาสที่ความสัมพันธ์กับคนคนนี้ที่จะเข้ามาเนี่ยจะพัฒนาต่อต้องบอกตามตรงว่า ยากพอสมควร ไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาอะยาก แต่เรานี่แหละยาก เราทำให้เขารู้สึกว่าเราอะไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์ เราดูยังไม่พร้อม เราดูแบบยังไม่ได้อยากจะจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนดูสะดุด หรือว่าการจะได้ไปต่อในความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความคิดและความรู้สึกของเราที่มีต่อความรักเนี่ย จริงๆลึกๆเราก็มีความรู้สึกแบบแอบๆเหงาหน่อย อยากมีคนดูแล อยากมีคน support ความรู้สึกบ้าง แต่ถามว่าต้องการขนาดนั้นไหม เราเองเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะมีความรักมากขนาดนั้น มีก็ได้ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เจอคนถูกใจค่อยว่ากัน ถ้าคุยแล้วลองเอ่อลองมีปฏิสัมพันธ์แล้ว แล้วมันไม่ได้จริงๆ ก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า เราไม่ได้มองว่าช่วงนี้เราจะต้องมีแฟน แต่เราคิดว่าเราอยากมีใครสักคน หรือบางคนนะคะ ต้องบอกว่าเป็นแค่บางคนนะ มีโมเมนต์แบบอยากบริหารเสน่ห์ รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันไม่ได้ใช้ เอ่อ เล่มอะไร มันยารอเล่มเกวียนมานานแล้ว ฉันอยากลอง ฉันอยากอะไรเงี้ย อาจจะมีบ้าง บางอารมณ์นะคะ หรืออยู่กับเพื่อนเยอะๆ แล้วก็อยากจะแบบ เอ้ย ขอหยอดหน่อยได้ปะล่ะ อะไรเงี้ย นิดนึงก็มีนะคะ แล้วบังเอิญเราไปหยอดแล้วดันติดซะด้วยสิ ก็เลยทำให้มีโอกาสที่ในช่วงนี้เลยค่ะ เดือนมิถุนายนเนี้ย จะได้เจอคนที่ถูกใจ จะได้เจอคนที่รู้สึกว่าคุยด้วยแล้วมันคลิก แต่จะได้พัฒนาไหม เหมือนเรายังไม่พร้อมนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้พัฒนาแต่ตัวเรานี่แหละ ดูจะยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ เนาะ ถ้าเรามีความคิดอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ล่ะ คนที่จะเข้ามาคนคนนี้ แนวโน้มเขาจะเป็นคนที่ดีไหมคะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ดีอาจจะดีแบบดีไม่สุด คือไม่ได้ดีแบบตอบโจทย์เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คืออาจจะดีในส่วนของ อา เบสิก พื้นฐานอย่างเช่นเป็นคน อ่า ซื่อสัตย์นะ เป็นคนใส่ใจนะ แต่ไม่ได้เป็นคนละเอียดอ่อน ไม่ได้เป็นคนแบบ โรแมนติกตลอดเวลา หรือว่าไม่ได้เป็นคนที่ คอย support ความรู้สึกได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือดีในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้ดีมากนะคะ คนคนนี้เนาะ ต่อมาสำหรับคนที่มีคู่แอบชอบคุยอยู่ นะคะ มาดูซิว่าความรักของสถานะคนมีคู่แอบชอบคุยอยู่เป็นยังไงกันบ้าง ดูสถานการณ์สิอ๋อช่วงนี้ห่างกันสักพักหรือเปล่าเอ่ยสาวๆหนุ่มๆเหมือนช่วงนี้จะมีเกณฑ์ห่างกันสักพักดูไม่ค่อยได้มีปฏิสัมพันธ์ไม่ค่อยได้พูดได้คุยอะไรกันเลยอะค่ะดูเหมือนจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจหรือมีเรื่องอะไรไม่สบายใจนะแล้วเนี่ยไม่ยอมพูดยอมคุยกันเลยไม่ยอมเคลียร์ใจกันด้วยถึงสิ่งที่เป็นปัญหาค่ะพอเราปล่อยสถานการณ์เป็นแบบนี้ไปนานๆต้องบอกตรงว่า ไม่ได้ถึงขั้นเลิกก็จริงแต่ว่าความรู้สึกที่มีต่อกันนะคะมันจะค่อยๆลดลงแล้วถ้าบังเอิญจังหวะนี้เราดันเอ่อเราหรือเขาดันไปเจอคนที่มาเติมเต็มให้เนี่ยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหวั่นไหวได้สูงมากเลยนะ ระวังระยะห่างที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์กันหน่อยนะคะเติมความหวานเติมเต็มสิ่งดีๆเติมเต็มความรู้สึกดีๆเพิ่มเติมให้แก่กันหน่อยสถานการณ์มันจะได้ดีกว่านี้เนาะอ่ะสำหรับคนแอบชอบก่อนเลยนะคะ ช่วงเนี้ยเหมือนเรารู้สึกว่า แกฉันให้แกเต็มที่แล้วว่าแกไม่คิดจะอะไรกับฉันบ้างเลยหรออะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะคะเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นอารมณ์ที่ก็ไม่ได้ว่าอยากจะเลิกทำก็ไม่ได้ว่าอยากจะเลิกพยายามแต่แค่รู้สึกแบบเฮ้ย มันเหนื่อยอ่ะมันท้ออ่ะมันดูไม่มีวี่แววมันดูแบบเหมือนพยายามแล้วมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะให้เราพยายามทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีคำถามอะไรพวกนี้เกิดขึ้นซึ่งพอเรายิ่งตั้งคำถามมากๆเข้าปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าตัวเราเองอ่ะเริ่มหมด passion เริ่มหมดไฟกับการไปต่อในความสัมพันธ์โอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาโอกาสที่ความสัมพันธ์จะดีขึ้นบอกตรงๆว่า ค่อนข้างยากมากค่ะกับคนคนนี้ เขาก็โลกส่วนตัวสูงเราก็โลกส่วนตัวสูงแต่เราอาจจะโลกส่วนตัวสูงสู้เขาไม่ได้หรืออาจจะโลกส่วนตัวสูงกันคนละรูปแบบคือเราอาจจะโลกส่วนตัวสูงที่สามารถเข้าสังคมได้แต่เขาเป็นพวกโลกส่วนตัวสูงที่ไม่เข้าสังคมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือค่อนข้างจะคือมันคล้ายกันนะแต่มันไม่ได้เหมือนกันมันมีความคล้ายกันมากกว่าในบางเรื่องแต่เราอาจจะเข้าใจว่ามันเหมือนกัน อาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติความคิดหรือนิสัยหรือมุมมองบางอย่างอะค่ะที่มันดูเฮ้ยคิดเหมือนเราเลยอะเฮ้ยเขาเหมือนเรานี่นาอะไรเงี้ยมันอาจจะไปทำให้เราคิดว่าเขากับเราเหมือนกันเราก็เลยจะยึดยืนพื้นว่าโอเคถ้าเธอเหมือนฉันมุมมองความคิดกับเรื่องนี้ต้องงี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างงู้นแต่มันดันไม่เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆแล้วไม่ได้เหมือนนะคะแค่มีความคล้ายคลึงกันเฉยๆเขาไม่ได้มีความคิดเหมือนเราหรือว่าใกล้เคียงกับเราแบบเต็มที่เลยอะมากที่สุดก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เองที่มันมีความใกล้เคียงกันนะ เอ่อถ้าเราอยากให้ความสัมพันธ์ ของเรากับเขาดีกว่านี้ค่ะแนะนำว่าให้เราสองคนควรจะ มีปฏิสัมพันธ์กันมากกว่านี้ถ้าปล่อยสถานการณ์ตึงๆนิ่งๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะจบได้สูงมากนะคะเพราะว่าไม่ใช่เพราะเขานะเป็นเพราะเราไม่อยากไปต่อแล้วนะคะส่วนปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็มันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละก็คือเป็นเรื่องของระยะเวลาไม่ใช่ระยะห่างที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์บางทีเรานิ่งไปบางทีเขานิ่งเกินไปอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ที่มันไม่เคยได้รับการแก้ไขสักทีไม่เคยมีใครแบบพยายามแบบเต็มที่คือพยายามไปให้สุดมันอาจจะมีการมีความพยายามส่วนเอ่อช่วงหนึ่งส่วนหนึ่งแล้วพอเรารู้สึกว่าเราพยายามแล้วเขาไม่พยายามเราก็เลยไม่อยากพยายามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะโอเค อ่า กับความสัมพันธ์นี้เฉพาะคนที่แอบชอบก่อนนะ จะ มีโอกาสดีขึ้นไหมต้องทำยังไง มีโอกาสดีขึ้นได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเลย แต่มันต้องมันมันมี choice ให้เลือก choice ให้เลือกก็คือ choice แรก อยู่เหมือนเดิม อยู่นิ่งๆ ใช้ระยะเวลานานมาก ปีบวกเอ่อปีครึ่งถึงสองปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะดี แต่ในกรณีที่เรามีการเข้าหามีความพยายามมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ศึกษาสม่ำเสมออะไรต่างๆ มีแนวโน้มสูงค่ะว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาได้เร็วขึ้น อย่างเช่น ถ้าเราทำแบบเดิมไปเรื่อยๆ ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอยู่เวเดิมไปเรื่อยๆ ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณปีครึ่งหรือสองปีถึงจะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการปรับมีการทำความเข้าใจหรือว่ามีความพยายามกับความสัมพันธ์มากขึ้นเนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่จะอยู่ที่ประมาณหกเดือน หรือว่าอาจจะเป็นช่วงประมาณอ่ะไม่เกินหนึ่งปีนะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ก็จะดีมากกว่าเดิมด้วยเนาะต่อมาสำหรับคนที่คุยอยู่นะคะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบกำลังคุยคุยกับใครบางคนอยู่เนี่ยต้องบอกตามตรงเลยว่าช่วงเนี้ยเหมือนน้อยใจกันหลายเรื่อง ต่างคนต่างมีปัญหาเรื่องส่วนตัวมีอะไรไม่ค่อยพูดค่อยคุยกัน เก็บเรื่องราวต่างๆเอาไว้ เก็บเอาไว้ในใจแล้วชูขึ้นมาสองนิ้วไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าบางทีน้อยใจอยากให้เขาเข้าใจจังเลย อยากให้เขาเข้าใจแต่เราไม่เคยพูดเลยว่าเราต้องการให้เขาเข้าใจเรื่องอะไร อยากจะให้เขาแบบคอยโอบกอดฉันเอ่อคอยอยู่เคียงข้างฉันหน่อยได้ไหมคอยเข้าใจฉันหน่อยได้ไหมแต่เราไม่เคยพูดเลยว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ แล้วเราก็ไม่เคยทำความเข้าใจด้วยว่าเขากำลังเผชิญกับอะไร พอเขาไม่พยายามในสิ่งที่เราคิดมันก็เลยทำให้เราเกิดความน้อยใจ หรือบางทีเนี่ยเราพยายามที่จะบอกแล้ว พยายามที่จะอ้อมไม่รู้จะอ้อมยังไง พยายามที่จะพูดไม่รู้จะพูดยังไง เขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่คุณเจอมันหนักหนาสาหัสแค่ไหน ในมุมเขาคือ อ๋อ โอเค อ๋อ รับรู้ อืม แล้วยังไง แล้วจะทำยังไงต่อไป มันจะเป็นอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะเป็นคนที่เหมือนไม่มีความรู้สึก ไม่เข้าใจอะไรพวกเนี้ย แต่จริงๆอะ ถ้าเราบอกเขาตรงๆว่า เออ เราอยากได้กำลังใจจังเลย ตอนนี้เราเครียดนะ อ่ะ เขาก็จะมีให้ แต่ว่า ด้วยความที่นิสัยเขาเป็นแบบนั้นนะคะ เราจะไปยึดติดว่า เฮ้ย เราเคยได้กำลังใจ เราเคยสานสัมพันธ์กับคนอย่างนี้นะ แบบนี้นะ แต่เขาเคยให้กำลังใจเราได้มากกว่านี้ กับคนนี้ยากจริงๆค่ะ ถ้าเทียบเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ตามเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ นางก็โลกส่วนตัวสูง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ก็คือเยอะนะ มีโลก มี safe zone มีแบบเหมือนตั้งพื้นที่ที่มันเป็น comfort zone เลยอะค่ะ คือนี่บ้านฉัน ในพื้นที่ห้องนอนของฉันนี่คือ comfort zone และอย่ามายุ่ง อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูงชนิดรุนแรงนิดนึง แล้วก็ดูมีแอบมีกำแพงและปิดกั้นตัวเองหน่อย มันก็เลยกลายเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ที่ พัฒนาได้ยาก หรือว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาได้แต่ว่าใช้เวลาแบบ ใช้เวลานานด้วย เหนื่อยด้วย อาจจะมีความท้อใจหรือรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะเป็นไปได้บ่นี่ ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ แล้วถ้าเรามีความพยายามในการทำความเข้าใจล่ะ จะมีโอกาสได้ไหม อันนี้สำหรับ คนที่เอ่อคุยอยู่เท่านั้นนะคะ ถ้าเรามีความพยายามมีความตั้งใจโอ้โห การเปลี่ยนแปลงมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ว่าท้อก่อนแหละ เหมือนตอนนี้เราเองเราก็เริ่มท้อๆใจแล้วอะว่าแกจะให้เราเข้าเอ่อเข้าหาอะไรแกอยู่ฝ่ายเดียววะแกจะให้เรามัวแต่พยายามอะไรเพื่อแกอยู่ฝ่ายเดียววะอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นค่ะซึ่ง ก็มันก็มีโอกาสนะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเลยที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาได้แต่มันก็ต้องใช้ระยะเวลา ใช้ความเข้าใจใช้ความอดทนถ้าเราจะให้เขาพยายามวิ่งไล่ตามเราหรือเข้าหาเราบ้างเนี่ย เราก็ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเราคือ safe zone จริงๆเท่านั้น แล้วคนนี้เหนื่อยมากยากมากบอกตามตรงถ้าใจเราไม่แข็งพอถ้าเรารู้สึกว่าโอ๊ยฉันไม่พร้อมกับการที่จะต้องมารองรับอารมณ์ใคร กับคนคนนี้ไปต่อไม่ได้จริงๆค่ะเพราะมีแนวโน้มที่เนี่ยเร็วๆเนี้ยใกล้ๆเนี้ยอาจจะภายในเดือนนี้ไม่เกิน สองถึงสาม สัปดาห์เนี้ยมีมีโอกาสที่คุณจะจบความสัมพันธ์แล้วด้วยซ้ำนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วกันบ้าง ช่วงนี้หมั่นเติมเต็มกันหน่อยค่ะยังไม่ได้มีเกณฑ์ที่ยังไม่ได้มีเกณฑ์นะไม่ได้พูดถึงเกณฑ์เรื่องของการเลิกลานะคะแต่เขาบอกว่ามันมีโอกาสที่ระยะห่างจะทำให้เกิดช่องโหว่ช่องว่างในความสัมพันธ์ซึ่งช่องโหว่ช่องว่างในความสัมพันธ์ถ้าเราพูดตามความเป็นจริงเลยเนี่ย อ่าเหมือนเรา สานความสัมพันธ์กับใครสักคนแล้วจู่ๆหายไป พอมันเกิดช่องโหว่ช่องโหว่ในที่นี้ถ้าไม่มีใครเข้ามาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันบังเอิญมีคนเข้ามาอันนี้เป็นปัญหาแล้วนะ เพราะงั้นตรงนี้เราต้องพิจารณาดีๆว่าเราจะปล่อยความสัมพันธ์ให้มีช่องโหว่ไว้ทำไม เพื่ออะไร มันต้องมีคำตอบ ถ้า เป็นปัญหาที่เขาทำร้ายเราซ้ำๆซ้ำๆลองคุยไหมคุยเป็นกิจลักษณะไปเลยว่าเอ้ยเธอมันเป็นอย่างนี้เธอทำแบบนี้เรารู้สึกอย่างนี้ถ้าคุยแล้วลองคุยแล้วลองมาทุกทางแล้วแล้วมันไม่รอดจริงๆก็ลองเว้นระยะไปเลยก็ได้ก็ดีค่ะก็ได้ แต่เว้นระยะในที่นี้ก็คือทำใจไปเลยว่ามีแนวโน้มที่อาจจะเลิกกันในอนาคตได้เพราะการที่เรามีระยะห่างต่อกันมากๆหรือเป็นระยะห่างที่เกิดขึ้นในระยะเวลานานมันมีโอกาสที่เราจะเริ่มรู้สึกว่าไม่ต้องการกันและกันและความสัมพันธ์จะจบลงได้แต่ในกรณีที่เอ้ย แค่อยากจะลองดูว่าเออรู้สึกผิดบ้างไหมกับสิ่งที่ทำกับเรารู้สึกว่าเออเข้าใจบ้างไหมว่าเราต้องมาแบกรับความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยก็ อาจจะมีระยะห่างเกิดขึ้นช่วงประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ซึ่งนานนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราจะให้เขามาง้อ ดูสภาพนางสิ นางก็คงจะไม่มาเพราะงั้นจุดที่มันเป็นปัญหาเลยก็คือเราอาจจะต้องกลับไปคุยกับเขาก่อนอีกแล้วเราก็จะรู้สึกน้อยใจอีกว่าเธอไม่คิดจะทำอะไรเพื่อฉันบ้างเลยหรือไงปัญหาก็คือนี่แหละค่ะความไม่เข้าใจทำให้เกิดปัญหา เอ่อรุนแรงสุดมีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์จะจบได้ไหม ยังไม่จบเห็นไหมบอกแล้วความสัมพันธ์มันไม่ได้จบง่ายๆนะคะยังอยู่กันต่อไปได้และปรับตัวยังไงดี <coughs> อ่า พื้นที่ เอ่อ เขาเรียกว่า safe เขาเรียกอะไรนะ space การให้ space กันนะมันก็ดีค่ะ แต่มันถ้ามันมีมากเกินไปอ่ะ มันจะเริ่มรู้สึกเคยชินคุ้นเคย พอมันเริ่มเคยชิน มันเริ่มคุ้นเคยกับการมีพื้นที่ส่วนตัวเยอะๆ พอเริ่ม พอเราเริ่มกลับเข้าไปในชีวิตเขาใหม่อะค่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ชินอะ เหมือนเราเริ่มมีแฟนใหม่อีกครั้งหนึ่งทั้งที่เราเป็นแฟนกันอยู่แล้ว เพราะงั้นตรงเนี้ยพยายามอย่าให้มันมีพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันเยอะจนเกินไปนะคะ เอ่อ อยู่ในความพอดีได้ อย่างเช่นเรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยถ้าเราไปก้าวก่ายหรือไปถามไปอะไรเยอะแยะมันจะเป็นการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว อ่ะโอเค ตรงนี้เราไว้ในฐานที่เข้าใจ เราเข้าใจกัน โอเค ตรงนั้นจบตรงนั้น จะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรด้วย แต่เราให้พื้นที่ส่วนตัวกัน ไม่ไปจ้อแจ๊ไม่ไปจุกจิก ไม่ไปวุ่นวาย แต่ส่วนในกรณีที่ เราอยู่ในมุมโมเมนต์ที่แบบมีปัญหากันบ่อยเรื่องเนี่ย เขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวก็จำเป็นต้องให้บ้างค่ะ วิธีแก้ที่ดีที่สุดคือการให้พื้นที่ส่วนตัว การที่เราทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่อยากก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของเขาทุกเรื่อง ถ้ามีปัญหาอะไรอยากพูดอยากคุยอยากทำความเข้าใจมากกว่า อยากรับฟังอยากช่วยแก้ปัญหามากกว่า อันนี้จะดีกว่า ถ้าในกรณีที่เราจะแบบ เธอต้องอยู่ใต้ความคิดของฉัน อย่างเช่น เธอเราว่าการที่เธอไปคุยกับเพศตรงข้ามเนี่ย มันเหมือนเธอไปมีใจให้เขา เราไม่โอเคอะไรพวกนี้ มันก็จะทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่า เอ้าทำไม มันก็จะมีคำถามต่อเนื่อง แล้วเกิดเป็นความไม่สบายใจในความสัมพันธ์กันซะเปล่าๆ ให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันบ้าง ลองรับฟังความคิดเห็นของกันและกันบ้าง สถานการณ์ในความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะดีขึ้นได้มากกว่านี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะใช้แก้วนาคราชในการขอคำแนะนำเพิ่มเติมกันสักหน่อยนึงว่าวันนี้แก้วอยากจะบอกอะไรเสียงดังนิดนึงนะ อืม ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงนี้ค่ะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันจะพุ่งแล้วมันจะโดดมาก เป็นไปได้นะคะ หาจุดยืนให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดวิธีคิดการตัดสินใจอะไรก็ตามช่วงนี้มันจะเซนซิทีฟง่ายหวั่นไหวง่ายอ่อนไหวง่าย เจออะไรที่มากระทบกระทั่งจิตใจนิดหน่อยมีโอกาสจะระเบิดได้ง่ายนะคะ รุนแรงกับเรื่องของความรู้สึก คือบางทีอาจจะใช้คำพูดที่มันตัดพ้อหรือพฤติกรรมที่มันดูเป็นการตัดพ้อคนใกล้ตัว เพราะงั้นต้องระมัดระวังตรงนี้ให้มากที่สุดเลยนะคะ ส่วนเรื่องดีๆมีโอกาสเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าเรื่องความรักหรือเรื่องคนรักคนเอ็นดูคนเมตตาเนี่ยมันมีแล้วนะคะ ผู้ใหญ่คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวที่ไม่เคยได้รู้จักไม่เคยได้ใกล้ชิดกับเรามาก่อน บังเอิญมีเหตุให้ได้รู้จักกัน พอได้ใกล้ชิดกับเราเขารู้สึกประทับใจในตัวเราแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ย บุคลิกภายนอกดูเราแบบกระด้างอะแข็งอะดูแบบห่ามๆอะดู เฮ้ยมันเรียบร้อยไหมเนี่ยเฮ้ยมันก้าวร้าวหรือเปล่าแต่พอมารู้จักจริงๆเฮ้ยเราน่ารักอะเรามีโมเมนต์อาจจะไม่ได้เป็นโมเมนต์ เด็กแบ๊วๆนะคะ ด้วยความราศีเมษอะเนาะอาจจะแบบแอบฟาดนิดนึง แต่คือบุคลิกภายนอกอะดูเป็นแบบนั้น ดูเป็นคนฟาดฟาดดูเป็นคนหัวรุนแรง ดูเป็นคนใช้อารมณ์ แต่พอเขาได้รู้จักจริงๆเฮ้ยเขามีเหตุผลนี่ ถึงบางเรื่องอาจจะดูมีเหตุผลในมุมที่ อาจต้องปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อย แต่แต่เขารู้สึกว่าเรามีความเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งเรามีโอกาสจะได้รับการผลักดันและสนับสนุนจากคนคนนี้สูงมากนะคะ เขาเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานตรงนี้มานาน หรือมียศที่ค่อนข้าง มียศมีตำแหน่งที่ค่อนข้างสูง มากๆ เขาจะผลักดันและช่วยเหลือรวมถึง ถ้าเป็นพวกธุรกิจส่วนตัว เราจะได้เจอคนที่มีประสบการณ์และมีความสามารถในสิ่งที่เราสนใจแบบมากๆเลย อาจจะเป็นตัวท็อปท็อปคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว คนที่ ไปถึงจุดที่เป็นผู้บริหาร เป็นเจ้าของแบรนด์เองเลยอะไรเงี้ย ได้เหมือนกันนะคะ เรามีโอกาสจะได้ไปคุยกับเขา แต่ว่าได้คุยกันไม่เยอะนะ แต่เขาจะถูกชะตาเราค่ะ แค่ตอนแรกอ่ะอาจจะดูมองจากผิวเผิน มองจากบุคลิกภายนอกเราดูไม่ชอบแต่บังเอิญว่าจำเป็นต้องคุย พอได้คุยปุ๊บ เอ้าถูกชะตาเฉยเลย คนนี้จะผลักดันสนับสนุนนะคะ เรื่องการเงินจัดสรรการเงินดีๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือช่วงนี้เซนซิทีฟง่ายอ่อนไหวง่าย เพราะงั้นเวลาเห็นใครน่าสงสาร เห็นใครที่แบบไม่ไหวแล้วพี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีหวั่นไหวอ่อนไหวบ้างนิดนึงนะคะเลยทำให้มีแนวโน้มที่การเงินจะสะดุดได้ แต่ก็ข้อดีก็คือพอมันกำลังจะสะดุดมันจะมีเหตุที่ทำให้เราได้เงินกลับคืนมา ก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ ส่วนเรื่องความรักก็อย่างที่บอกไปนะคะ อะไรที่คนมีคู่คนแอบชอบคนคุยอยู่เนี่ย ปรับตัวเข้าหากันได้ก็ปรับ อะไรที่มันรุนแรงเกินไปต่อความรู้สึก ไปต่อไม่ไหว รู้สึกว่ามันแย่มากแล้ว ก็ถอยกลับมาแล้วเซฟความรู้สึกตัวเองบ้างก็ดีค่ะ ถ้าเราอยู่ต่อไปแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่มีความสุขแต่เราฝืน เพราะเราคิดว่าเราจะต้องเอาชนะใจเขาให้ได้ วันหนึ่งเราก็จะระเบิดค่ะ แล้วเขาก็จะเห็นตัวตนอีกตัวตนหนึ่งของเรา ซึ่งมันก็จะกลายเป็นความรู้สึกแบบเฮ้ย เราไม่เคยคิดเลยว่าคนคนนี้จะมีนิสัยแบบนี้ มีพฤติกรรมแบบนี้ หรือดูก้าวร้าวแบบนี้ อันเนี้ยก็อาจจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไหวเราก็ถอยออกมาก่อน แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราพร้อมเราก็เริ่มต้นนับหนึ่งเนี่ย เหมือนเราสตาร์ทวิ่งนะคะ สตาร์ทวิ่งแบบไปเหยาะๆ อย่าวิ่งแบบพุ่ง เราไม่ได้พุ่งเหลาเนาะ เราไม่ต้องวิ่งเร็ว เราไม่ได้แข่งโอลิมปิกเนาะ เราไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เราจะได้อะไรดีๆกลับมาจากทุกๆเรื่องค่ะ ต้องใช้ความอดทน พยายามยุบหนอพองหนอ ยุบหนอพองหนอไม่อยู่ นับหนึ่งถึงล้าน หนึ่งถึงล้านเอาไม่อยู่ อย่าเพิ่งตบ อย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งตบ อย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งเตะ อย่าเพิ่งต่อย อะไรเงี้ย เราก็หาอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันรีแลกซ์นะคะ ถ้าเราไปโฟกัสอะไรที่มันเครียด มันกดดัน มัน อ่า เราก็จะกลายเป็นแบบนั้นไปเนาะ มันจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง แล้วยิ่งอะไรไปกระตุ้น ถ้าเราอยู่ในแวดวงที่เพื่อนแบบ มึงไป แกฟาด ลุยเลย อะไรเงี้ย ถอยออกมาก่อนนะคะ ในช่วงอารมณ์ที่เราโมโห เพราะถ้าเราใช้อารมณ์พังหมดเลยนะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษทุกคนเลยนะคะ จริงๆเนี่ยดูของชาวราศีเมษเราก็ไม่ได้มีอะไรที่มันรุนแรงและน่าเป็นห่วง แต่ถ้าอะไรที่เรามีความกังวลหรือกับบางคนเนี่ยด้วยความที่มันเป็น general reading เนาะมันอาจจะไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือสถานการณ์บางอย่างมันใกล้เคียงกัน บางคนอาจจะเจอสถานการณ์รุนแรงกว่าที่หมอพูดไปเนี่ยก็อยากเป็นกำลังใจให้พยายามใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจวางแผนทุกๆอย่างเนี่ย อาจจะค่อยๆวางแผนเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยจากทีละจุดไปอีกจุดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ มันน่าจะรัดกุมมากขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นก็น่าจะเบาบางลงได้เนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ